そうです。土曜日、日曜日、そちらの方も、出かけてみて。
วันนี้ก็ทราบว่าเดี๋ยวกำลังเตรียมตัวแล้วนะคะวันแสดงจริงก็จะไปร่วมการแสดงด้วยค่ะ
ครับ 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 ตอนนี้ก็มีสุขภูมิใจครับเพราะว่ายูทูบเบอร์
นะคะ
ประทับใจครับรวดเร็วไม่อืด
ค่ะ แต่ละฉากแต่ละตอนนะคะกระชับนะคะ
ความยิ่งใหญ่
เราเน้นนะคะว่าต้นไปนะคะเราจะจัดแสดงช้างในรอบกลางวันมีฉากมีองค์แต่ละองค์เนี่ยน่าสนใจนะคะยิ่งใหญ่ตระการตาส่วนภาคกลางคืนนะคะก็จะมีการแสดงประกอบแสงสีเสียงนะคะเป็นมหัศจรรย์ช้างไทยค่าของครอบครัวค่ะสำหรับช้างของชาวสุรินทร์นะคะ
ครับ พรุ่งนี้สนอยครับพรุ่งนี้ก็คงจะยิ่งใหญ่ไม่แพ้ ท่านนายกให้ทิปนะ
รีบไปเลยนะคะช้างชอบสวัสดีครับ
ครับนะช้างชอบโอ้เขากราบหมอบเลย
นอบน้อมนอบน้อมมากเลย
หมอบเลยน้อมน้อม พายเอราวัณนะพายเอราวัณโอ้โหนะ
น่ารักมากโอ้ ยกราบแล้วกราบอีกกราบแล้วกราบอีก
ครับ กราบแล้วกราบอีก โอ้สุดยอดนะจริงๆมีความสุขนะ
น่ารักมากๆเลย นี่แหละค่ะคือเสน่ห์ของช้างสุรินทร์นะคะมีความแสนรู้น่ารักฟังภาษาคนรู้เรื่องค่ะ
เพราะ เราเลี้ยงเอง
ค่ะ
นะเลี้ยงอยู่เสมือนเรา พายเอราวัณ พายวรมันนะพายวรมัน เคนนี่พลายเคนมีการหนึ่งครับนะครับ
ค่ะ
วันช้างไทย
วันที่
13 มีนาคมครับ
ค่ะรอพบนะคะกับวันช้างไทยที่ยิ่งใหญ่นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์จะจัดขึ้นที่
นะเตรียมพบ สาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์โดยท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สำเนาสวกุลนะครับ ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับท่านผอ.นะฮะจะมีความสุขครับ Amazing นะฮะ <laughs> Amazing ยิ่งกว่าเดิมนะฮะ นะปีนี้ Amazing ยิ่งกว่าเดิมขอบคุณสำนักข่าวทุกสำนักนะฮะจากทั้งในและก็ต่างประเทศที่ได้มาเก็บภาพแห่งความประทับใจภาพแห่งความทรงจำครับ ครับก็มีความสุขครับ ท่านเคยอยู่แต่มาเมืองช้างปีนี้เป็นไงครับท่านบอกครับ
โอ้ยิ่งใหญ่ค่ะสมคำล่ำลือนะคะเพิ่งมาอยู่ที่นี่แค่2 เดือนรู้สึกว่าที่นี่ยิ่งใหญ่มากๆแล้วก็อยากจะเชิญชวนจริงๆเลยค่ะว่าคนในทั่วโลกไม่มีที่ไหนเหมือนที่สุรินทร์นะคะ ดูแล้วแบบว่า Amazing จริงๆค่ะยิ่งกว่าเดิมด้วยค่ะ
ครับขอบคุณท่านผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานสุรินทร์นะฮะเพิ่งมาอยู่ได้ประมาณ2 เดือนนะครับ ก็ความรู้สึกความสบายใจขอบคุณอาจารย์มาสุโอะนะฮะโอ้โหนี่ปีนี้ไว้หนวดไว้เคราแตกต่างกันนะก่อน
だと思います。
ไม่เป็นไรแกเป็นลูกค้าพี่แกอยู่เมืองไทยนี่แหละ
一番楽しい、イベントなんじゃないでしょうか。
แกไม่เคยมาเที่ยวไงก็เลย
ครับนี่คือบรรยากาศ
แบบอยากให้แกได้รู้จักไง
ที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่น้องนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับ
แกบอกดีใจมากที่แนะนำให้แกมาเที่ยว
กำลัง เลี้ยงอาหารช้างก็คือบุฟเฟ่ช้างใน
แบบแกจะได้รู้ว่า แกอยู่เมืองไทยแต่แกไม่อียู่สุรินทร์แต่ไม่เคยมาดูงานช้างไง
ป นี้นะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ได้จัดอาหารช้างนะครับหลากหลายเป็นโต๊ะยาวนะครับจากอนุสาวรีย์ไปจนถึงศาลากลางหลังเก่า
ตายแล้ว
その土日のショーがメインなんですけど、
This year the ticket price is very, very cheap.
土日にも象のショーがスタジアムの方であります。朝と夜にあるんでしょうか。
Health also.
それからカメラで写真を撮るときはフラッシュはつけないように、ゾウさんがびっくりして驚いてしまうことがありますので、フラッシュの使用は控えてください。
Please check the rate for riding the elephant taxi. As far as I know, I'm not sure. You can check from the authority. There will be 100 baht per person for 20 minutes in riding the elephant. But you cannot ride the elephant taxi after 12 o'clock sharp. Our elephant to be healthy, because right now there are no forests for the elephant. The elephant need food and shelter. So right now, because of the pandemic, that's why the elephant right now.
สั่งมาแล้วว่าช้างชอบมากนะคะ ซึ่งช้างแต่ละเชือกต้องสังเกตดูนะคะว่าเขาชอบอะไรนะคะ เราก็สามารถหยิบป้อนเขาได้นะคะ และไม่แปลกใจเลยถ้าหากว่าช้างเนี่ยได้หยิบ
という村がタートゥンという町にありまして、そちらの
Fan club all over Thailand and then also all over the world. So this is a new era, new normal, and then most of all, you have to be aware and follow the international health protocol.
มี
ความสมบูรณ์นะฮะ
อย่างไรนะคะเป็นความสมบูรณ์พูนสุขนะคะ หรือว่าจะเจริญรุ่งเรืองในทิศทางใดอะไรแบบนี้นะคะ
ครับตอนนี้
เมื่อสักครู่นี้ถือว่าเป็นเรื่องดีที่มีมงคลยิ่งค่ะ
ครับก็จะเห็นว่าท่าน ครูบาต่างๆซึ่งถือว่าเป็นบรมครูของช้างนะฮะในการที่จะจับช้าง
ได้ยินเสียงแว่วๆว่าไม่เคยเห็นลักษณะนี้มาก่อนถือว่าเป็นฤกษ์ดี
ครับ เลิกดีนะฮะ
ปีที่เป็นมงคล
ตอนนี้กำลังเสี่ยงทาย
Ladies and
เรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านก็จะได้ขึ้นมาเลี้ยงอาหารช้างที่บริเวณเวทีกลางแห่งนี้นะคะ ในส่วนของท่านผู้มีเกียรติ หรือว่าท่านนักท่องเที่ยวที่อยู่บริเวณ
of the Mahout.
อีกสักครู่หนึ่งนะคะหลังจากที่ท่านประธานในพิธี คือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านสุวพงศ์กิจพิพัฒน์พิบูลนะคะ
เป็นสิริมงคลและก็งานนั้นราบรื่นครับ
Ladies and gentlemen, the great master that performed the ritual.
อะไรก็ตามในจังหวัดสุรินทร์นะครับหาก
เป็นหมอช้างนะคะที่อาวุโส
กดเลย เขายังไม่ได้แบบ เดี๋ยวเขาส่งในไลน์ไง ลูกชายแม่มีน้ำฉีดตลอดนะคะ คุณชายบัวบาน นาโน มีน้ำส่วนตัวมานะคะ